ปัญหาทางกฎหมายเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารของราชการที่อาจมีคำสั่งให้เปิดเผยได้ พระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของราชการ พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นกฎหมายที่รองรับสิทธิรับรู้ของประชาชน โดยได้กำหนดสิทธิในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารของราชการ และกำหนดหน้าที่ของหน่วยงานรัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐ ให้ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย เพื่อรองรับและคุ้มครองสิทธิของประชาชนไปพร้อมกัน ซึ่งข้อมูลข่าวสารของราชการเกือบทั้งหมดหรือส่วนใหญ่ จะต้องสามารถเปิดเผยได้ภายใต้หลักที่ว่า เปิดเผยเป็นหลัก ปกปิดเป็นข้อยกเว้น โดยข้อยกเว้นจะมีได้เฉพาะกรณีที่มีกฎหมายกำหนดว่าไม่ต้องเปิดเผยเท่านั้น แม้ว่าหน่วยงานของรัฐมีหน้าที่ต้องเปิดเผยข้อมูลข่าวสารที่อยู่ในความครอบครองหรือความควบคุมดูแลของตนให้แก่ประชาชนรับรู้ แต่คงเป็นไปไม่ได้ที่จะให้ประชาชนได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารของราชการทั้งหมด เนื่องจากข้อมูลข่าวสารของราชการบางประเภท อาจส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานของรัฐให้ได้รับความเสียหายได้ เมื่อมีผู้มาขอข้อมูลข่าวสารตามข้อนี้ จะต้องพิจารณาใช้ดุลพินิจเพื่อชั่งน้ำหนักก่อนมีคำสั่งอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยต้องคำนึงถึงสามเรื่อง คือ หนึ่ง การปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายของหน่วยงานของรัฐ สอง ประโยชน์สาธารณะ และ สาม ประโยชน์เอกชนที่เกี่ยวข้องประกอบกัน ดังนั้น จากบทบัญญัติดังกล่าว จึงเกิดปัญหาทางกฎหมายเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารของราชการที่อาจมีคำสั่งให้เปิดเผยได้ ดังนี้ ปัญหาการใช้ดุลพินิจของฝ่ายปกครอง อาจเกิดความผิดพลาดได้ และถือว่าการกระทำนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายไปด้วย มาตรา สิบห้า ได้วางหลักเกณฑ์กว้างๆในเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่ไม่อาจเปิดเผยได้ ซึ่งในทางปฏิบัติเป็นปัญหาในการปรับใช้กับเรื่องต่างๆค่อนข้างมากว่า เรื่องใดเข้าเงื่อนไขตามอนุมาตราใด ในกรณีที่เจ้าหน้าที่มีคำสั่งไม่ให้เปิดเผยข้อมูลข่าวสารใด ผู้นั้นอาจอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร ภายใน สิบห้า วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่งนั้น ซึ่งเป็นเงื่อนไขการฟ้องคดี หากผู้นั้นไม่ได้อุทธรณ์ หรืออุทธรณ์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ย่อมไม่มีสิทธิฟ้องคดีต่อศาลปกครอง ข้อเสนอแนะการแก้ไขปัญหาทางกฎหมาย เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารที่อาจมีคำสั่งให้เปิดเผยได้ ปัญหาการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ ให้หน่วยงานของรัฐกำหนดว่า ข้อมูลข่าวสารใดที่มีลักษณะอย่างหนึ่งอย่างใด ที่เป็นข้อมูลข่าวสารที่จะเปิดเผยไม่ได้ เพื่อให้การใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นไปอย่างมีขอบเขต และลดการใช้ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ปัญหาการปรับใช้ตามอนุมาตราที่กำหนด เห็นควรให้หน่วยงานของรัฐกำหนดว่า การใช้ดุลพินิจของหน่วยงานของรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่สามารถพิจารณาได้จากข้อเท็จจริงที่ปรากฏในเรื่องนั้นๆ โดยให้พิจารณาประกอบกับแนวคำวินิจฉัยของคณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารของราชการ ปัญหาการอุทธรณ์คำสั่ง เพื่อเป็นการรับรองสิทธิแห่งการรับรู้ของประชาชน ให้เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย และสร้างความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย จึงควรมีบทบัญญัติในเรื่องของการขอขยายระยะเวลาอุทธรณ์ และกำหนดให้คณะกรรมการวินิจฉัยการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารของราชการ มีดุลพินิจที่จะรับเรื่องอุทธรณ์ได้ แม้จะเกินระยะเวลาตามมาตรา สิบแปด